ไฟ จะดับแลไม่ดับแลนะฮะ โอ้ย ถ้าผมนอนพักโดยที่ไม่ทำคลิปเลยนะ ผมจะได้หนึ่งร้อยเหรียญไหมนะครับ ถ้าผมไม่ได้หนึ่งร้อยเหรียญ ลำบากแน่นอน <laughs> เดือนหน้านะ ทำไมมันเป็น ทำไมมันได้หนึ่งเหรียญร้อยเหรียญลำบากยัง โคตรลำบากเลยนะครับผม ไฟก็จะดับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยอย่างเงี้ยนะ แย่แย่จัง สุขภาพก็ไม่ค่อยดี ไฟก็ทุกอย่าง โอ้ย เหนื่อยจัง เหนื่อยใจเหนื่อยกาย เหนื่อยทุกอย่างเลย ไฟเอ้ยไฟ กินยาเข้าไปก็นอนได้พัก ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับหายปวดหัวแล้วนะ โอ้ ออกไปดูข้างนอก บ้างนะครับผมว่าเป็นอย่างไร ก็นอนจน หายปวดหัวแล้วเนาะพักไปนอนพักแล้วก็โอเคนิดนึง กินยาเข้าไป ออกมาแล้ว มันดูไฟนะกระพริบ โอ้ย ปิดแล้วมันจะ ไฟออกมาไม่เต็มหน่วยนะฮะ พัดลม ไฟดับนะครับ <laughs> แต่ว่า ไฟเนี่ยออกมาไม่เต็มหน่วยนะก็เป็นแบบนี้นะครับเย็นแล้ว นะ โอ้ อะไรก็ ไม่เป็นใจ คลิปก็ ช่วงนี้ก็ ดีนะครับยังไม่ถึงหลักสิบ ถ้าหลักสิบ คงจะแย่เลยเนาะนะครับผม โอ้ ไปไหนกันนะ เออ ค่ำมาก็มืดอีกแล้วนะครับ ผมเปิดไฟแต่พอไฟนะไฟลุกหลงมานะ คิดว่าคืนนี้ก็น่าจะมืดอีกแล้วละที่สวนยาง มันมันมองนะฮะ อ่ะไฟไม่มานะครับ <laughs> ไปดูนะฮะ ว่า น้ำจะมาไหมไฟไม่มาแต่ว่า มันก็ยังดีนะฮะมันออกแบบนี้นะมัน ยังดีได้เห็นอยู่ อ่าน้ำไหล แล้วฝักบัวล่ะ อ่าโอเค ก็ยังได้อยู่ อ่ะ ชักโครก ได้ เลย พัดลม เกียร์สองนะไม่มา ก็ยังดีนะว่า ห้องน้ำยังไหลอยู่นะครับผมถึงแม้จะไฟไม่มา ก็ตาม ก็ยัง สนิทนะ โอ้ย ไฟด้านนอก เอาแล้วเสาไฟนั่นน่าจะมันออกอยู่นะ อ่ะ ดับสนิทเลย โอ้พี่อนุวัฒน์ กลับแล้วนะครับผม ก็จะ สัญญาณก็จะมืดๆนิดนึงนะครับยังดีนะมันมีไฟ อยู่ตรงนี้มันยังมีสว่างนะครับผม คนเดียว ลำบากนิดนึง ไม่เป็นไรนะ หนทาง แต่ว่าเออมันมันก็ออกนะฮะ เพราะว่ามันโซลาร์เซลล์เนาะ ไฟธรรมชาติ ไฟแสงแดด มันก็จะมืดอย่างนี้แหละนะฮะ ยังดีนะครับบอกว่าที่ฝักบัวพี่อะไรมันออก หนาวแล้วเนี่ย องค์ปู่ตอนกลางคืนก็สวยนะฮะ ก็มีไฟเนาะนะครับทำให้สว่าง นู่นนะครับ นาลุง ถึงนู่นเลยนะฮะ นี่ก็ยังมียังมีอยู่เนาะไฟโซลาร์เซลล์ ที่เขามาติดตั้งไว้แล้วก็มืดอีกนะครับ แต่พี่เจ้าของสวนยางก็ไม่อยู่วันนี้ น่าจะ ทำธุระ พี่เขาเอาไฟมาติดเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่วยมาดูผมให้ถึงหนึ่งร้อยเหรียญด้วยเถิดนะครับผม ช่วยมาดูเถิดครับ หนึ่งร้อยเหรียญ ตัวนี้ก็เหลืออีกสิบสี่เหรียญนะครับ เอฟ ซี เฮ้ย อ่า นี่ลูกชิ้นทอดปิ้ง คอหมูย่างนะครับ ก็ ข้าวมันไก่ก็ป้ายตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม